ทำให้เขาหลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่เขาเองก็ใช้ชีวิตในฐานะอสูรมามากกว่าร้อยปี ใบหน้าของคนในครอบครัวคนอื่นๆก็ลืมเลือนไปทั้งหมด แต่ยังคงจำใบหน้าของโยริอิจิได้เป็นอย่างดี จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มิจิคัตสึเองก็ได้แต่คิดว่า ตัวเขานั้นไม่สามารถรักษาอะไรไว้ได้สักอย่าง สูญเสียทั้งบ้าน ภรรยา ลูก และที่สำคัญที่สุดคือความเป็นมนุษย์ เขาได้พลาดพลั้งฆ่าลูกหลานที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง แต่นั่นมันก็คงไม่มากพอที่จะทำให้เขาได้เป็นดั่งโยริอิจิ และประโยคสุดท้ายที่เขาได้ทิ้งท้ายก่อนที่จะสลายหายไปเหลือเพียงแต่ขลุ่ยที่แสนคุ้นเคย ก็คือทำไมพวกเราช่างแตกต่าง ทำไมโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ช่วยบอกข้าทีเถอะโยริอิจิ ในตอนนี้เกียวเมและซาเนมิก็สามารถโค่นโคคุชิโบลงได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นซาเนมิก็ยังคงโจมตีใส่ผงธุลีที่ค่อยๆสูญสลายอย่างไม่ยั้งมือด้วยบรรดาโทสะทั้งหมดของเขา เกียวเมจึงรีบเข้ามาหยุดเอาไว้ และบอกกับซาเนมิว่า พอได้แล้วซาเนมิ มันจบแล้ว อสูรขั้นที่หนึ่งตายแล้ว เมื่อซาเนมิสงบลง เกียวเมจึงรีบไปหาเกนยะในสภาพที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก เกนยะจึงพูดกับเกียวเมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่า อย่าห่วงผมเลย รีบไปดูคุณโทคิโตะดีกว่า เร็วเข้า เกียวเมที่เห็นสภาพของเกนยะก็ทำให้เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และได้วางร่างของซาเนมิที่สลบไปไว้กับเกนยะ และรีบไปหามูอิจิโร่ แต่ถึงอย่างนั้นร่างกายของมูอิจิโร่ก็กลายเป็นเพียงร่างที่ไร้ซึ่งวิญญาณไปเสียแล้ว เกียวเมจึงพูดออกมาทางน้ำตาว่า ข้าขอบคุณ ข้าขอบคุณพวกเจ้าทั้งสองจริงๆ ตอนนี้พวกเราชนะแล้ว ข้าคนนี้เคารพเจ้าจากก้นบึ้งของหัวใจ พวกเราที่เหลือจะเอาชนะมุซันให้ได้ หลับให้สบายเถอะนะ เมื่อเกียวเมพูดจบเขาก็ใช้ฝ่ามือปิดตาของมูอิจิโร่ จู่ๆมูอิจิโร่ก็ได้ตื่นขึ้นมาในภาพนิมิตและได้เห็นพี่ชายฝาแฝดยูอิจิโร่ที่พูดกับเขาทางน้ำตาว่า กลับไปซะ อย่ามาที่นี่นะ เจ้าน่ะ เพิ่งอายุแค่นี้แท้ๆ เจ้าจะต้องกลับไปเดี๋ยวนี้ มูอิจิโร่ที่ได้ยินสิ่งที่พี่ชายฝาแฝดพูดออกมาทำให้เขาเองก็ร้องไห้และตอบกลับไปว่า พี่เองก็อายุแค่สิบเอ็ดเท่านั้นเอง พี่น่ะจากข้าไปก่อนแท้ๆ ข้าจะบอกให้ว่าข้าน่ะ รู้เหตุผลที่ข้าเกิดมาแล้ว ข้าน่ะ เกิดมาเพื่อมีความสุข ตั้งแต่ตอนที่ข้าสี่ขวบ ตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้ากับพ่อและแม่ ข้ามีความสุขมากๆ จนกระทั่งวันนั้น ที่ข้าเหลือเพียงตัวคนเดียว มันทำให้ข้ารู้สึกเปล่าเปลี่ยวก็จริง แต่หลังจากนั้นข้าก็ได้มีเพื่อนตั้งมากมาย และกลับมามีความสุขอีกครั้ง ข้าคนนี้ยอมเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนที่ข้ารัก อย่ามาบอกว่าการตายของข้ามันไร้ค่านะ ยูอิจิโร่ที่เห็นน้องชายของตนร้องไห้หนักมากขึ้น จึงเข้าไปสวมกอดน้องชายอันเป็นที่รัก และพูดกับมู